ในฐานะที่เป็นช้างเท้าหน้าครับ ขออนุญาตให้ควานช้างเริ่มก่อนครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่สละเวลามาร่วมงานพิธีมงคลสมรสของเราสองคนนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยแต่งงาน
ปรบมืออีกสักครั้งครับ
กินคนเดียวเดินคนเดียวฉันคนเดียวไม่มีใคร จะไปไหนจะใกล้ไกลฉันก็ไปแค่ลำพังฉันคนเดียวไม่มีใครเคียงข้างความอ้างว้างเหมือนมันเริ่มเกาะกิน หัวใจ เอง นอนคนเดียวคุยคนเดียวเพียงคนเดียวไม่มีเธออยากจะเจอมองหน้าเธอได้แต่เพ้อแค่ลำพังฉันต้องกลายเป็นเหมือนกับคนขาดคนให้คอยโซพยายามอิง หัวใจ เพราะว่าห่างมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจ
บอกรัก เขิน รักเฟรมครับ I love you เฟรมครับ ข้อยฮักเจ้าหลาย วออ้ายนี่ครับ
ขอสามคำให้เฟรมนะคะ
สวยน่ารัก ยิ้มเก่งครับ
ในฐานะที่เป็นพี่สาวและมีน้องสาวคนเดียวนะคะเจ๊ฟ้าถามหน่อยว่าเกมรัก เฟรมแค่ไหน
เท่าฟ้ายังน้อยไป
บอกรักเฟรมดังๆหน่อยได้ไหม
รักเฟรมครับ
ฮักเฟรมหลายบ่สิเอา
มีแต่เธอในหัวใจ
รักเฟรมหลาย
ฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ
ต้องมีสีเขียวแล้วก็
มีแต่เธอ
ทองแท้สีเดียวกัน
มีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ
นะคะส่งเสียงให้กำลังใจทั้งคู่ได้ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ จะให้ทั้งคู่เดินเข้าในพิธีเลยนะคะ เจ้าบ่าวจะอยู่มุมขวาและเจ้าสาวจะอยู่มุมซ้ายค่ะ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝันคือทุกอย่างเหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝันเธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ซีเกมค่ะ ที่เลี้ยงเกมมาเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณป้าแหม่มลุงเล็กค่ะ ที่ให้หมีมาในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณท่านเขียดผู้แก่ผม อยากเล่นเอาเลย
จะเล่นก็ไม่บอก
ขอบคุณแม่ของเจ้าสาวแล้วก็ทางอีครับ ที่เลี้ยงลูกสาวมาได้น่ารักขนาด สัญญาว่าจะดูแลอย่างทนุถนอม ขอบคุณป้าแหม่มลุงเล็กที่ให้เกียรติทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ขอขอบคุณจริงๆครับทำให้งานวันนี้มันสมบูรณ์
ขอบคุณครับ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวัน สุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังไปจุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ